Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องพอดแคสต์จากสำนักข่าว Today ทำไมการที่กองทรัพยากรบุคคลกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนแจ้งว่างบในปี 2568 จะมีการตัดงบในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านเด็กและเยาวชนของทิชา ณ นครหรือป้ามลในฐานะผู้อำนวยการบ้านกาญจนาภิเษกหรือว่าให้ยุติการทำหน้าที่ผู้อำนวยการนั้นถึงได้กลายมาเป็นข้อกังวลในสังคมอย่างกว้างขวางและก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าการตัดงบในครั้งนี้อาจจะเกี่ยวกับที่ป้ามลออกมา action ปกป้องเด็กๆในช่วงที่มีการชุมนุมหรือไม่นับตั้งแต่ม็อบดินแดงของกลุ่มทะลุแก๊สจนล่าสุดคือเคสของบุ้งทะลุวังกับหยกวันนี้ TODAY Explainer ชวนหาคำตอบค่ะว่าทำไมการเขย่าโครงสร้างการบริหารของบ้านกาญจนาถึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การปรับเปลี่ยนภายในองค์กรใดองค์กรหนึ่งเท่านั้น บ้านกาญจนาเป็นสถานควบคุมเยาวชนหลังคำพิพากษาเอาอย่างที่เข้าใจง่ายๆฟังก์ชันก็คือคุกค่ะแต่เป็นคุกเด็กในไทยจะมีศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนนี้อยู่ 20 แห่งทั่วประเทศและบ้านกาญจนาภิเษกเป็นสถาบันของเอกชนนะคะที่รับงบจากรัฐ 100% ทุกปีปีละ 8 ล้านบาทค่ะใช้เป็นค่าอุปโภคบริโภคค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรค่าใช้จ่ายอื่นๆรวมไปถึงโปรแกรมการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กไม่ให้กลับไปกระทำผิดซ้ำค่ะซึ่งบ้านกาญจนาคือ1ใน 20 แห่งและที่นี่เป็นแห่งเดียวที่มีผอ.คนนอกค่ะนั่นก็คือทิชา ณ นครหรือป้ามลซึ่งเป็นผอ.คนแรกและคนเดียวของที่นี่มานับ 20 ปีแล้วค่ะที่ผ่านมาป้ามลอยู่ในสถานะพนักงานราชการนะคะที่ใช้งบประมาณแผ่นดินในการจ่ายมีกรอบสัญญา 4 ปีและซึ่งในทางปฏิบัติพรทิวาทองหล่อผอ.กองบริหารทรัพยากรบุคคลของกรมพินิจบอกว่าเมื่อครบสัญญาจ้าง 4 ปีก็จะต้องมีการพิจารณาต่อสัญญาจ้างทุกครั้งซึ่งทุกคนที่เป็นพนักงานราชการจะต้องมีการพิจารณาต่อสัญญาประเมินจากผลงานการปฏิบัติงานค่ะเอาละทีนี้อยากจะชวนมาทำความรู้จักกับทิชา ณ นครเพิ่มกันอีกหน่อยค่ะหลายคนคงคุ้นชื่อนี้ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกาญจนาภิเษกซึ่งป้ามลเริ่มเข้ามาทำงานที่นี่ที่บ้านกาญจนาตอนอายุ 50 ต้นๆนะคะจนตอนนี้ปัจจุบันป้ามลอายุ 72 ปีแล้วก่อนหน้าที่จะมาทำงานที่นี่ด้วยความที่ได้รับการไว้วางใจจากผลงานและประสบการณ์ในอดีตทั้งการทำงานร่วมกับมูลนิธิที่เกี่ยวกับเด็กและครอบครัวทั้งสหไทยมูลนิธิสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับมูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวด้วยนะคะอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่คนพอจะเห็นบทบาทของป้ามลกับมูลนิธิเด็กคือในปี 2543 ค่ะที่มีเหตุการณ์บ้านกรุณาแตกเป็นเหตุจลาจลที่เด็กๆพังสถานพินิจการุณานี้ออกมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะตอนนั้นป้ามลกลับมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเด็กๆกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ และเธอยืนยันเลยว่าเด็กๆจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรถ้าเขาไม่ได้ถูกกดขี่ข่มเหงนะคะหลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ป้ามลว่าเถียงแทนเด็กค่ะและก็ยังถูกต่อว่าว่าโลกสวยด้วยนะคะตลอดชีวิตการทำงานป้ามลที่ผ่านมามักจะมีบทบาทในเชิงของการปกป้องเด็กที่กระทำความรุนแรงกลับไปที่เหตุผลว่าทำไมบ้านกาญจนาถึงเป็นผอ.คนนอกไม่ใช่คนในเหมือนที่อื่นๆเกิดจากคุณหญิงจันทนีสันตบุตรอดีตผู้พิพากษาสมทบศาลเด็กและเยาวชนที่ตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานพินิจถึงทำให้เด็กที่ออกไปแล้วกลับมากระทำผิดซ้ำอีกโดยคำอธิบายหนึ่งที่น่าจะตอบคำถามนี้คือพรบศาลเยาวชนก่อนหน้าฉบับปี 2494 ที่ระบุว่าเด็กที่อายุ 7 ปีขึ้นไปที่กระทำผิดต้องรับผิดทางอาญาหากต้องคำตัดสินจำคุกก็ต้องอยู่ในเรือนจำทั่วไปร่วมกับผู้ใหญ่แต่ภายหลังจากการปรับปรุงกฎหมายดังกล่าวจึงทำให้เกิดสถานพินิจแยกออกมาต่างหากเป็นครั้งแรกค่ะแต่ยังไม่จบแยกออกมาแล้วกลับพบปัญหาใหม่คือไม่มีแนวทางให้เจ้าหน้าที่ใช้จึงกลายเป็นว่ายกทุกอย่างที่เคยใช้ในเรือนจำผู้ใหญ่มาใช้ในสถานพินิจตอนนั้นเองคุณหญิงจันทนีสันตบุตรเลยกลายเป็นกำลังหลักในการระดมทุนและเป็นต้นความคิดสร้างบ้านกาญจนามาตั้งแต่ปี 2546 พร้อมทั้งเป็นหัวหลักในการเปิดรับผู้อำนวยการคนนอกที่ไม่ใช่ข้าราชการด้วยค่ะครั้งหนึ่งป้ามลเคยพูดถึงคุณหญิงผ่านการสัมภาษณ์กับมติชนว่าช่วงที่คุณหญิงดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบตอนที่ขึ้นบัลลังก์และต้องพบกับเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจคือพบว่ามีแต่เด็กกลุ่มเดิมๆซ้ำๆวนกลับมาจนเกิดคำถามที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานพินิจกันแน่ทำไมถึงทำให้เด็กที่ออกไปแล้วกลับมากระทำผิดซ้ำอีก ก็อย่างที่เล่านะคะพอเป็นแบบนี้จึงเป็นสารตั้งต้นของคุณหญิงจันทนีว่าถ้าหากสถานพินิจยังจะใช้แนวคิดแบบเดิมทุกอย่างก็น่าจะเป็นแบบเดิมจำเป็นจะต้องเปลี่ยนภาพจำอาจพูดได้ว่าบ้านกาญจนาเป็นหนึ่งพื้นที่นำร่องในการปรับเปลี่ยนแนวคิดปฏิบัติแบบเดิมๆค่ะ และในปี 2546 ที่บ้านกาญจนาสร้างเสร็จก็เป็นปีแรกที่ป้ามลมาทำงานที่บ้านกาญจนาจากคำเชิญของคุณหญิงจันทนีพร้อมกับภารกิจใหญ่คือทำยังไงถึงจะลดการกระทำผิดซ้ำของเยาวชนได้หลายการสัมภาษณ์หรือว่าการพูดบนเวทีเสวนาป้ามลมักจะพูดว่าบ้านกาญจนาของเราไม่ใช่คุกในแบบที่ใครหลายคนเข้าใจเด็กเหล่านี้ไม่ควรถูกปฏิบัติเยี่ยงนักโทษถึงแม้เขาจะเป็นผู้กระทำผิดแต่เราก็ต้องปกป้องสิทธิขั้นพื้นฐานให้แก่เขารวมไปถึงสิทธิมนุษยชนนอกจากการบริหารที่แตกต่างจากสถานควบคุมอื่นแล้วที่นี่มีแนวปฏิบัติที่ให้สิทธิและเสรีภาพการเป็นตัวเองของเยาวชนไม่มีชุดเครื่องแบบที่บังคับใครใส่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเยาวชน เยาวชนที่นี่ก็มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ทรงผมต่างหูเสื้อยืดกางเกงในแบบที่ตัวเขาชอบนะคะรวมไปถึงการออกแบบอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เหมือนกับบ้านไม่มีกำแพงที่สูงเสียดฟ้าจนทำให้คนข้างในรู้สึกแปลกแยกหรือว่าตัดขาดค่ะและอีกหนึ่งข้อแตกต่างเลยก็คือเยาวชนที่อยู่ในการดูแลก็สามารถที่จะคุยโทรศัพท์กับครอบครัวได้รวมทั้งยังมีช่วงเวลาให้ครอบครัวมารับเยาวชนกลับบ้านในทุกๆสิ้นเดือนด้วย
ที่บ้านกาญจนาเรามีเด็กที่ก่ออาชญากรรม เป็นเด็กคดีฆ่าเยอะแยะไปหมด บ้านกาญจนาเราไม่ใช้อำนาจในแนวดิ่ง หรืออำนาจนิยม แต่เราเป็นอำนาจร่วม และป้าไม่เคยกลัวเลยว่าเมื่อเราเปิดโอกาสให้เด็กใช้อำนาจร่วมกับเรา แล้วบ้านกาญจนาจะพังจะเสียหายป้ามีความรู้สึกว่าเวลาเราพูดถึงการใช้อำนาจร่วมระหว่างเรากับคนต่างวัยเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัว นะคะแต่มันทำให้การอยู่ร่วมกันเนี่ยนะคะมีพลังยิ่งขึ้นแน่นอนบางอย่างเราก็ต้องถอยออกมาเพื่อให้เขาเติบโตและบางอย่างเขาก็ต้องถอยให้เราในฐานะผู้มีประสบการณ์ที่มากกว่าแต่ทั้งหมดนั้นมันเจรจากันได้หมดเลย
และที่นี่ก็มีหลักสูตรที่เรียกว่าวิชาชีวิตค่ะ คือการที่ให้เยาวชนที่อยู่ในบ้านเรียนรู้ในเรื่องแวดล้อมรอบตัวเขา การวิเคราะห์ข่าวสารสังคมต่างๆ ทั้งในเรื่องที่ดีและไม่ดี และให้เด็กในบ้านวิเคราะห์ถึงสาเหตุปัจจัยของเหตุการณ์ รวมถึงการดูภาพยนตร์เพื่อวิเคราะห์ การตัดสินใจทางเลือก การวิเคราะห์ผลของการตัดสินใจว่ามันจะส่งผลอย่างไรต่อไปในชีวิต เพราะป้ามลเชื่อว่าปัจจัยที่ทำให้คนทำผิดไม่ได้เกิดจากการที่เขาไม่มีอาชีพ แต่เพราะไม่มีทักษะในการรับมือกับปัญหาชีวิตมากกว่าค่ะ และ Life Education ประเทศไทย ก็ทำวิจัยเรื่องของกระบวนการวิชาชีวิตของบ้านกาญจนา เมื่อปีพ.ศ. 2561 พบว่าช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงพฤติกรรมอยู่ในขั้นสิ้นสุด ซึ่งสอดคล้องกับสถิติเด็กที่ปล่อยตัวออกไปจากบ้านกาญจนา ไม่กระทำผิดซ้ำกว่า 90-95% และมีแนวโน้มในการกระทำผิดซ้ำน้อยกว่า 6% ค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเครื่องมือของบ้านกาญจนา เป็นกระบวนการที่ช่วยปกป้องและส่งคืนพลเมืองเข้มแข็งกลับสู่สังคมได้จริง และไม่เพียงการยอมรับของสังคมทั่วไปนะคะ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างอดีตรองปลัดกระทรวงยุติธรรม วัดชัยไทยเขียวก็เคยพูดไว้ว่า จุดเด่นของบ้านกาญจนาอีกอย่างก็คือกิจกรรมอภัยให้เหยื่อ โดยให้เหยื่อผู้ถูกกระทำมาเจอกับผู้กระทำขอโทษให้อภัยกัน จะทำให้พวกเขาสามารถที่จะข้ามผ่านปมในใจไปได้ค่ะ เป็นพันธมิตรช่วยเหลือกัน ซึ่งน่าจะเป็นต้นแบบนำไปใช้ในสายงานคุมความประพฤติกรมพินิจของรัฐ จากตัวเลขงานวิจัยผลสำเร็จของบ้านกาญจนาที่เกิดขึ้น เมื่อมีเหตุว่าจะต้องตัดงบตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านเด็กและเยาวชนออก จึงเกิดคำถามถึงความเหมาะสม รวมไปถึงถ้าตัดตำแหน่งนี้ออกไปแล้วทิศทางของบ้านกาญจนาจะไปยังไงต่อโดยป้ามลเองก็บอกว่าความคิดที่ว่าถ้าปิดบ้านกาญจนาภิเษกไป สังคมไม่ต้องกังวลอะไร เพราะยังมีอีกหลายแห่งที่สามารถรองรับเด็กเหล่านี้ได้ นับว่าเป็นการตีโจทย์ที่ผิดมหันต์ในเชิงของนโยบายค่ะ เพราะว่าการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนของป้ามลมองว่าไม่ใช่แค่สภาพแวดล้อมโดยรอบ เรื่องห้องน้ำเรื่องที่นอนหรือว่าเสื้อผ้าหรือว่าอาหารนะคะ แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกของมนุษย์ที่เขารู้สึกปลอดภัยและมีคุณค่าค่ะ
ป้ายืนยันป้าไม่ใช่เป็นแค่แม่หรือเป็นยายของเด็กคนหนึ่งในครอบครัวของเราแต่ป้าเป็นป้ามลของเด็กๆที่ก่ออาชญากรรมนับพันคน และป้ารู้ว่าป้าต้องถอยแต่ไม่ได้ถอยเพราะว่ากูกลัวมึงเพราะมึงไปฆ่าคนมากูไม่ได้กลัวมึงในวันปฐมนิเทศป้าก็บอกป้าผูกข้อมือรับขวัญแล้วก็กอดเขาและป้าก็เชื่อว่าในตัวเขามีคนดีคนหนึ่งที่มันอ่อนแอแล้วที่นี่จะยืดหยุ่นเพื่อให้หนูได้เติบโตแต่ยืนยันกูไม่ได้กลัวมึง
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.